สร้างสรรค์สื่อเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2565 ที่โรงแรมกรีนเลครีสอร์ทจังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดการประชุมสัมมนา สร้างสรรค์สื่อตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 4 จังหวัดภาคเหนือตอนบน มีสื่อเข้าร่วมการสัมมนาครั้งนี้จำนวน 200 คน มีพลโทธิติชัย ปรีชา ผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เป็นประธานในพิธีเปิดประชุม การพัฒนาสัมพันธ์สื่อมวลชนและพัฒนาศักยภาพสื่อมวลชนแบบมีส่วนร่วม ซึ่งทางศูนย์ได้จัดกิจกรรมขึ้นเพื่อพัฒนาศักยภาพสื่อมวลชนทุกภูมิภาคทั้งด้านการวิเคราะห์ข้อมูล การใช้เทคนิคที่ทันสมัย และช่องทางใหม่ๆ ในการนำเสนอและเฟ้นผู้นำสื่อมวลชนประจำภูมิภาค ที่นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงประยุกต์ใช้ในการนำเสนอข่าว เพื่อก้าวไปสู่การเรียนรู้บริบทของสังคมพหุวัฒนธรรมในจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไป สำหรับในส่วนภูมิภาคได้จัดการประชุมสัมมนาครั้งละ 2 รุ่น รุ่นละ 200 คน โดยจังหวัดทางภาคเหนือ 4 จังหวัดตอนบน ได้เข้าอบรมและคัดเลือกผู้นำรุ่นละ 100 คน เพื่อศึกษาดูงานจังหวัดนราธิวาสด้านวิถีชีวิตอัตลักษณ์และพหุวัฒนธรรมของชุมชนจังหวัดชายแดนใต้ การเสริมศักยภาพด้านการผลิตสื่อเพื่อเป็นผู้นำสื่อคุณภาพทันสมัย จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ คาดว่าแต่นี้ต่อไปสื่อในจังหวัดภาคเหนือตอนบน จะนำเสนอข่าวในแนวเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้ประชาชนได้นำแนวทางนี้ไปปฏิบัติ และดำเนินชีวิตให้เหมาะสมกับภาวะปัจจุบัน มุ่งเน้นสร้างความสมานฉันท์ให้แก่สังคมไทย ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยสร้างความตระหนักรู้ในบทบาทและหน้าที่ของสื่อมวลชนที่ดีมีคุณธรรมในโอกาสต่อไปสำนักข่าว9ล้านวิว ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการทำคลิปอย่างเป็นทางการ วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายสินค้าของที่ระลึกของฝากในราคามาตรฐาน หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านคุณภาพทำเลทอง ในราคาที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ หัดเงินหัดทอง ผ่อนคลาย หายเมื่อย ด้วยหมอนวดผู้เชี่ยวชาญ ผ่านการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขทุกสาขา ใหม่บีโก้ไม่มีสารพิษ ใช้ง่ายสะดวกสบาย ซื้อไปใช้ตามเอกสารกำกับ มีจำหน่ายที่ร้านดังต่อไปนี้ รับไปจำหน่ายกำไรงาม เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปของสำนักข่าว9ล้านวิว โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย